ที่จีนนะวันนี้ก็มีเรื่องของกาแฟมาฝาก
อืม
กาแฟธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวนี้เราไม่กินละ
ค่ะ
เช้าๆแบบนี้เนี่ยคือกินกาแฟแบบเดิมๆลาเต้มอคค่าคาปูชิโน่นะฮะอเมริกาโน่แบบเนี้ยเดิมไปละ
อืม ค่ะ
อยากจะเชิญชิมลาเต้ใส่พริก พี่เต็งเคยกินไหม
<laughs> ไม่เคยสิคะ
นี่เขาบอกว่า
แต่พอฟังก็เอ๊ะอยากเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะอืม
มันเป็นกาแฟที่แน่นอนว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ค่ะ
นะกับการใส่พริกลงในกาแฟขายในประเทศจีนนะฮะราคาตั้งต้นอยู่ที่ประมาณ 20 หยวน ร้านนี้ชื่อว่าร้านจิงสือคาเฟ่เป็นร้านกาแฟแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในมณฑลเจียงซีนะฮะเปิดตัวเมนูใหม่ล่าสุดนะก็คือลาเต้พริกเจียงซีเพื่อเป็นเกียรติแก่อาหารรสเผ็ดอันโด่งดังของมณฑลเจียงซีนะครับโดยร้านนี้เขาก็เอากาแฟมาผสมกับพริกแห้งและก็พริกป่นของเมืองปรากฏว่าได้รับความนิยมขายแก้วละ100นะเขาบอกว่าขั้นต่ำเอาเฉพาะเมนูนี้เนี่ยขายได้300แก้วต่อวัน
อื ม ค่ะ อืม